สวัสดีครับ พบกับครูเจตเอกคอมนะครับ วันนี้ครูเจตก็จะมาทำนะครับ ระบบเปิดปิดไฟนะครับ โดยวัดค่าเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าแสงน้อยกว่าเท่านี้ไฟจะติด ถ้าแสงมากกว่าเท่านี้ไฟก็จะดับนะครับ โดยผ่านระบบ Kids bike นะครับ นี่อุปกรณ์ของเรามาแล้วนะครับ โปรแกรมไปดูกันเลยครับเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็เตรียม Kids bike ของเรานะครับ เสียบสายโชะนะครับ เสียบปึ้งลงไปเลยนะครับ เสียบปึ้งนะครับปึ้งไปที่พื้นฐานนะครับ ลากมาครับ ลากวนซ้ำนะครับ โค้ดวนซ้ำไปที่พื้นฐานนะครับ ลาก แอล อี ดี มาแสดงเมื่อพร้อมปึ้งใส่ครับ จากนั้นไปที่ตัวนี้ครับ เซ็นเซอร์หัวระดับแสงนะครับ ไปที่ตะกะลากนี่เป็นขั้นตอนของ if else นะครับ เพื่อนๆก็จะน่าจะคุ้นชินนะครับ if else ทำท่านอกเหนือนะครับ ไปเอาอะไรอีกตัวนี้ครับ เพื่อจะเอามาลดค่านะครับ ไปที่คณิตศาสตร์เอาตัวเลขนะครับปึ้งมาดูครับการใส่เจ็ดใส่ตัวนี้นะครับเจ็ดใส่ตัวนี้นะครับอ่าไปนะครับเออเราจะทำสำเนาเข้ามาใส่แสงปึ้ง อันนี้เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าค่ารับแสงน้อยกว่าเท่าไหร่สี่สิบนะครับ ค่ารับแสงน้อยกว่าสี่สิบอ่านะครับ ถ้าทำปุ๊บถ้าอะไรครับเปิดครับให้เปิดนะถ้าแสงน้อยกว่าเท่านี้ให้เปิดนะครับ ไปที่ไหน ไอ โอ ที อยู่ไหนหนอ ไอ โอ ที อ่านะครับทำสำเนานะครับมาเลย อันนี้ให้ปิดนะครับ ถ้าแสงน้อยกว่า สี่สิบ ให้เปิดแล้วกดปุ่มนี้เป็นเปิดครับ ใส่ครับปึ้ง ถ้าน้อยกว่านี้มันก็จะปิดครับไปไปใส่ในบล็อกกันครับ นี่คือบล็อกคำสั่งของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็ไปกดออกนะครับ กดออกเลยนะครับปึ้งบอร์ดก็กำลังทำงานนะครับ สร้างโปรแกรมนะครับ ผ่านไม่ผ่านครับกำลังเช็คกำลังแฟลชบอร์ดลงไปใน micro:bit นะครับ ผ่านเมื่อผ่านแล้วกดตกลงครับเราดูค่าครับ มาดูครับผ่านไหมครับ มาดูครับผ่านหรือเปล่าครับ ตอนนี้แสงที่เท่าไหร่หกสิบกูเจตเอามือปิดหน่อยนะครับ อ้าวไฟติดนะครับ ไฟติดแล้วตอนนี้แสงอยู่ที่สามสิบสองไฟติด เอามือออกครับ แสงหกสิบไฟดับเห็นไหมครับเซ็นเซอร์รับที่หกสิบกูเจตเอามือป้องหน่อยครับ ไฟติดนะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่สามสิบหกแสงก็จะติด อีกรอบนึงครับ ปิดรอบนึงเซ็นเซอร์ โอเค ไฟติดนะครับไฟดับ อันนี้ ไฟติดเนื่องจากเซ็นเซอร์นะครับอืม